ยามราตรี คลี่ม่านฟ้าแสนงามตา เชิญท่านมาพักกายใจให้สงบ ทิ้งเรื่องราววุ่นวายที่ได้พบ มาบรรจบธรรมะคลายให้สบาย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังพักผ่อนอยู่ในค่ำคืนนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ กับบทธรรมะก่อนนอน สุขใจด้วยธรรม
ในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องที่ทำให้เรายิ้มได้ และเรื่องที่ทำให้เราหนักใจ แต่เมื่อถึงยามค่ำคืนนี้ เป็นเวลาที่เราควรจะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ทั้งร่างกายและจิตใจ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การวางสิ่งต่างๆลง เพื่อให้จิตใจของเราเบาสบาย และพร้อมสำหรับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นครับ ขอเชิญทุกท่าน ปรับท่านั่งหรือท่านอนให้สบายที่สุดนะครับ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราสักครู่ ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ หรือจะมองต่ำไปที่พื้นก็ได้ตามสะดวกครับ
เริ่มต้นด้วยการสำรวจร่างกายของเรากันนะครับ ค่อยๆรับรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ลึกๆ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับ หายใจเข้า รับรู้ถึงความผ่อนคลายที่เข้ามา หายใจออก ปล่อยวางความตึงเครียดที่สะสมไว้ ลองสำรวจตั้งแต่ศีรษะของเราไล่ลงมาตามใบหน้า คิ้ว ดวงตา แก้ม กราม ปล่อยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ปล่อยความตึงเครียดที่อาจซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัว ลงมาที่ลำคอ บ่า ไหล่ สังเกตว่ามีความตึงเครียดตรงไหนบ้างไหม แล้วค่อยๆผ่อนคลายมันออกไปพร้อมกับลมหายใจออกไล่ลงมาที่แขน ข้อศอก มือ นิ้วมือ ปล่อยให้ทุกส่วนของร่างกายรู้สึกสบาย ลงมาที่ลำตัว หน้าอก ท้อง สังเกตการเคลื่อนไหวของลมหายใจที่หน้าท้องของเรา ที่พองขึ้นเมื่อหายใจเข้า และยุบลงเมื่อหายใจออก ลงมาที่หลัง สะโพก ต้นขา หัวเข่า น่อง ข้อเท้า และปลายเท้า รับรู้ความรู้สึกในแต่ละส่วน ปล่อยให้ทุกส่วนของร่างกายจมดิ่งลงสู่ความผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์
ทีนี้เราจะมาสำรวจจิตใจของเรากันบ้างนะครับ ในแต่ละวันมีความคิดมากมายผุดขึ้นมาในใจของเรา บางความคิดก็ดี บางความคิดก็ไม่ดี บางความคิดก็ทำให้เรายิ้มได้ บางความคิดก็ทำให้เรากังวล ตอนนี้ลองสังเกตความคิดที่เกิดขึ้นในใจของเราดูนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดกับมัน ไม่ต้องไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี เพียงแค่รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้าที่ลอยผ่านมา แล้วก็ลอยผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องเงิน หรือเรื่องใด ๆ ก็ตาม ลองจินตนาการว่าความคิดเหล่านั้นเป็นเหมือนฟองสบู่ที่ลอยขึ้นมาในอากาศ เมื่อมันลอยขึ้นมา เราก็แค่รับรู้ถึงมัน แล้วปล่อยให้มันลอยไป แตกหายไปในอากาศ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปจับต้องมัน
มาถึงการปล่อยวางและให้อภัยกันนะครับ เรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ อาจจะยังคงติดอยู่ในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่เราทำไป ความรู้สึกโกรธเคืองต่อผู้อื่น หรือความเสียใจที่เราได้รับ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นลงนะครับ ให้เราเริ่มต้นด้วยการให้อภัยตัวเองก่อน ให้อภัยในความผิดพลาดที่เราได้ทำไป ให้อภัยในความไม่สมบูรณ์แบบของเรา เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมีความผิดพลาดได้ และการให้อภัยตัวเองคือก้าวแรกสู่การปลดเปลื้องภาระทางใจ จากนั้นลองนึกถึงบุคคลที่อาจจะรู้สึกโกรธเคือง ไม่พอใจ หรือไม่สบายใจด้วย ลองส่งความปรารถนาดีออกไปให้กับบุคคลเหล่านั้น แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถให้อภัยได้เต็มร้อย ก็ไม่เป็นไร แค่ลองตั้งใจที่จะปล่อยวางความรู้สึกไม่ดีเหล่านั้นลง เมื่อเราให้อภัยได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือผู้อื่น ใจของเราก็จะเบาสบายขึ้นมาก เปรียบเสมือนการปลดกระเป๋าที่หนักอึ้งออกไปจากบ่า เรามาทำความเข้าใจกับความจริงของชีวิตกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง ความคิดก็ไม่เที่ยง ร่างกายเราก็ไม่เที่ยง เมื่อเราเข้าใจในหลักอนิจจังนี้ เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นลาภยศ สรรเสริญ หรือแม้แต่ความทุกข์ เมื่อมันเกิดขึ้น เราก็รับรู้ แต่เมื่อมันจะดับไป เราก็ปล่อยให้มันดับไป ลองหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ พร้อมกับความรู้สึกว่าเรากำลังปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ยึดติดลงไป
ธรรมะเพื่อความสงบสุข หลังจากที่เราได้เตรียมจิตใจของเราให้พร้อมแล้ว เราจะมาเจาะลึกถึงหลักธรรมะ ที่จะช่วยให้จิตใจของเราสงบสุขอย่างแท้จริงนะครับ
สติ คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิตของเรา สติคือการระลึกรู้ การรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร คิดอะไร หรือรู้สึกอะไร สติจะช่วยให้เราเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ถูกความคิดปรุงแต่ง หรืออารมณ์ชักจูงไป ลองนึกภาพนะครับ เวลาที่เราขับรถ ถ้าเรามีสติอยู่ตลอดเวลา เราก็จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ไม่ประมาท ไม่เกิดอุบัติเหตุ ในทำนองเดียวกัน ในชีวิตของเรา ถ้าเรามีสติอยู่กับทุกย่างก้าว ทุกความคิด ทุกคำพูด เราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างไม่ผิดพลาด ไม่สร้างความทุกข์ให้กับตนเองและผู้อื่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น สติจะบอกเราว่า นี่คือความโกรธ ไม่ใช่ ฉันโกรธ การที่เราแค่รู้ว่า นี่คือความโกรธ โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือปรุงแต่งเพิ่ม จะทำให้ความโกรธนั้นค่อยๆลดลงและจางหายไป เมื่อความเศร้าเกิดขึ้น สติจะบอกเราว่า นี่คือความเศร้า ไม่ใช่ฉันเศร้า การที่เราไม่จมดิ่งไปกับความเศร้า แต่แค่รับรู้และปล่อยวาง จะช่วยให้เราก้าวผ่านความทุกข์นั้นไปได้
ปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง คำว่าปัญญาในทางธรรม หมายถึง ความเข้าใจแจ่มแจ้งในสภาวะความจริงของสรรพสิ่ง ซึ่งไม่ใช่เพียงความรู้แบบท่องจำหรือคิดคำนวณ แต่เป็นการรู้แบบเห็นตรง ด้วยใจที่สงบและมีสติ สติเป็นฐานสำคัญ เพราะสติทำให้เราระลึกรู้ในปัจจุบัน รู้เท่าทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นโดยไม่เผลอไผล เมื่อสติพร้อม ใจเราก็จะไม่มัวเมา ไม่ถูกอารมณ์หรือความคิดครอบงำ จึงมีช่องทางให้ปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาคือการเห็นแจ้งในความจริงของสิ่งต่างๆ ด้วยการมีสติเป็นพื้นฐาน เราจะเริ่มเห็นความจริงที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกขัง คือตั้งอยู่ได้ยาก ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย และสุดท้ายก็ต้องดับไป และทุกสิ่งล้วนเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามใจเราได้ เมื่อเห็นอย่างนี้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราก็จะน้อยลง ความทุกข์ก็จะเบาบางลง ซึ่งเป็นผลของปัญญาที่เกิดขึ้น
ปัญญาคือความเข้าใจในความจริงของไตรลักษณ์ ซึ่งช่วยให้เราปล่อยวางความยึดมั่นในร่างกาย ความคิด ความสุข และความทุกข์ได้อย่างสงบใจ ไตรลักษณ์ ธรรมชาติของสรรพสิ่ง เมื่อจิตมีสติพอที่จะมองตรงไปยังสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย เวทนา อารมณ์ ความคิด เราจะเห็นลักษณะร่วมของทุกสิ่ง คือ 1. อนิจจัง ไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงเดิม แม้แต่ร่างกายเรา ความคิดเรา ความรู้สึกเรา ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่อาจหยุดเวลาให้คงอยู่ได้ 2. ทุกขัง ตั้งอยู่ได้ยาก เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง จึงไม่อาจให้ความพอใจอย่างถาวรแก่เราได้ ความพยายามที่จะทำให้สิ่งใดๆ คงอยู่อย่างใจปรารถนา กลับทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะมันฝืนธรรมชาติ 3. อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา เมื่อพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่าแม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรา เช่นร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง มันดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง เราแค่ยืมใช้ชั่วคราวเท่านั้น
เมื่อเราเห็นแจ้งในไตรลักษณ์นี้ เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นลงได้ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ความคิดของเรา หรือแม้แต่ความสุขและความทุกข์ของเรา การที่เราเข้าใจว่า ความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา จะทำให้เราไม่ถูกความคิดหลอก ไม่ถูกความคิดชักจูงไปให้เกิดความทุกข์ การรู้เท่าทันความคิด คือการมีปัญญาขั้นพื้นฐานที่สำคัญมาก
สาเหตุของความทุกข์ที่แท้จริง คือความยึดมั่นในอัตตา สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน คือสาเหตุของทุกข์ คือ ตัณหา ความอยาก ความยึดติด แต่ในความเป็นจริง ตัณหานี้มักเกิดขึ้น เพราะเรามีความเห็นว่า มีตัวฉัน เป็นเจ้าของ เป็นศูนย์กลางของโลก เราเอาความรู้สึกคิดนึก คำพูด การกระทำ และสิ่งรอบตัวมาผูกติดกับ ตัวฉัน และของฉัน เช่น ฉันต้องได้ในสิ่งที่อยากได้ ฉันถูก เขาผิด นี่เป็นของฉัน เขาแย่งไปไม่ได้ เขาด่าฉัน เขาทำร้ายฉัน เมื่อโลกไม่เป็นอย่างที่ฉัน อยากให้เป็น เราจึงเป็นทุกข์ เพราะความเป็นจริง มันไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเราได้จริง
ลดอัตตา ความทุกข์ก็ลดลง เมื่อเราค่อยๆเรียนรู้ที่จะคลายความยึดมั่นว่า นี่คือตัวฉัน ลง ความทุกข์ก็จะเบาบางลงทันที เพราะไม่มีเจ้าของของความเจ็บปวด ความเจ็บปวดก็เป็นแค่สภาวะหนึ่งของร่างกาย หรือจิตใจเท่านั้น เมื่อไม่มีผู้แพ้หรือผู้ถูกลบหลู่ ความเสียหน้าก็เป็นแค่ความคิดที่ผุดขึ้นมาเท่านั้น ดังนั้น ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากเหตุการณ์โดยตรง แต่มาจากความรู้สึกว่า เขากำลังทำกับฉัน หรือฉันเสียสิ่งของของฉัน ซึ่งล้วนเป็นผลจากการยึดติดในอัตตา ทำไมการเสียสละ แบ่งปัน จึงทำให้สุขใจ ลองสังเกตว่า เวลาเราเสียสละ แบ่งปัน หรือช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เราจะรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด นั่นเพราะว่าในช่วงเวลานั้น เราลืมไปชั่วขณะว่า ต้องปกป้องตัวฉัน เราเปิดใจกว้าง เห็นคนอื่นสำคัญเท่าๆกับเรา หรือมากกว่าเรา การเสียสละจึงเป็นการลดความยึดมั่นในตนเองอย่างได้ผล เช่น การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ก็ลดความโกรธ การเห็นใจทุกข์ของคนอื่น ก็ลดความหลงในความสำคัญของตน ผลของการลดอัตตา ใจโปร่ง เบา โล่ง เพราะไม่ต้องคอยแบกตัวฉันไว้ สุขง่าย ทุกข์ยาก เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกที่เป็นของฉันจริงๆ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น เพราะไม่ยึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง สรุปสั้นๆ คือ ความทุกข์ทั้งหลาย เกิดเพราะเรายึดมั่นในตัวฉัน และของฉันมากเกินไป การลดความเห็นแก่ตัวด้วยการเสียสละ แบ่งปัน และรู้จักปล่อยวาง จะทำให้ใจเราสงบและมีความสุขมากขึ้น เพราะได้คลายพันธนาการจากอัตตา
บางครั้ง ความทุกข์ก็มาในรูปแบบของครูผู้สอน มันสอนให้เราเห็นสัจธรรม สอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น การที่เราเผชิญกับความทุกข์ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติ จะเป็นหนทางนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่การบรรลุธรรม
การมองความทุกข์เป็นเหมือนดอกไม้ในสวนของผู้มีปัญญา คือการที่เราไม่ปฏิเสธความทุกข์ แต่เรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน และใช้มันเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสงบที่แท้จริง
ทีนี้เราจะมาพูดถึงการปฏิบัติกรรมฐานอย่างง่ายๆก่อนนอนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ซับซ้อน เพียงแค่การกำหนดลมหายใจของเรา หรือการภาวนาคำสั้นๆ เช่น พุทโธ ก็เพียงพอแล้ว ลองกลับมาสนใจที่ลมหายใจของเราอีกครั้งนะครับ หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก ถ้าใจเราคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น ก็แค่รับรู้ว่าคิด แล้วดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ สำหรับบางท่านอาจจะใช้การภาวนาพุทโธก็ได้นะครับ หายใจเข้า พุท หายใจออก โธ ทำไปเรื่อยๆอย่างผ่อนคลาย ไม่ต้องเคร่งเครียด ไม่ต้องบังคับ ให้จิตใจของเราได้พักผ่อนและทำงานไปเองตามธรรมชาติ
การปฏิบัติเช่นนี้ก่อนนอน จะช่วยให้จิตใจของเราสงบลง และแม้กระทั่งในขณะที่เราหลับ จิตของเราก็ยังคงทำงานไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกว่าทำกรรมฐานขณะนอนหลับ เมื่อตื่นขึ้นมา เราจะรู้สึกสดชื่น ไม่เหนื่อยล้า และมีพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยม
และสุดท้ายในส่วนนี้ ขอเชิญทุกท่านแผ่เมตตาให้กับตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ การแผ่เมตตาคือการส่งความปรารถนาดีออกไป สร้างพลังงานบวกในจิตใจของเรา ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
ขอให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย มีความสุข ความสุขใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวง จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของบทธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ คือการที่เราจะรักษาจิตใจของเราให้ดีอยู่เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด การที่เรามีสติอยู่กับทุกย่างก้าวของการดำเนินชีวิต ทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและเต็มที่ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด เราก็สามารถที่จะขจัดความเศร้าโศก ความกังวลออกไปจากใจได้ ธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่อยู่กับเราในทุกขณะจิต ขอให้เราทุกคนได้นำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้พบกับความสุขสงบที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งอันสูงสุด และบุญกุศลที่เราได้สั่งสมมาในทุกๆวัน จงเป็นพลังคุ้มครองและนำทางชีวิตของเราให้พบแต่ความดีงาม
ราตรีนี้ ธรรมะคุ้มครองกายจิต ขอให้พิษความสงบตลอดคืน หลับฝันดี ตื่นมาด้วยใจสดชื่น สุขใจยืนด้วยธรรมะทุกนาที ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น แจ่มใส มีกำลังกาย กำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ สุขใจด้วยธรรม สวัสดีครับ